สวัสดีค่ะทุกคน เย้ คือวันนี้นะคะทุกคนเราจะมาเล่น idenity V นั่นเองครับผม เย้ ก็คืออ่าช่องนี้นะคะ ชื่อว่า donut_paopao นะคะ ถ้าทุกคนติดตามกันมาเนาะแล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาเออคลิปเปาหรือว่าบังเอิญมาเจอก็เปาก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูด้วยเนาะถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยว่าเราจะมาเล่นตัวอะไรกันวันนี้ วันนี้นะเปาก็จะมาเล่นตัวอะไรนะ นี่นะคะ ตัวที่เปาเล่นนะคะก็เราก็ไปดูตอนเปาเล่นกันเลยดีกว่าค่ะไป ทุกคนอันนี้เปาก็เพิ่งกลับมาเล่นนะ อาจจะเออเออนิดนึงไม่น่านิดนะทุกคนก็คือถ้าเล่นถ้าเล่นเออเออก็ <laughs> ก็คือเพิ่งกลับมาเล่นโอเค โอเคโอเคเราเรามาดูกันว่าเฮ้ยได้โบทสีชาติมาเราจะมาดูกันว่าฆาตกรอะจะเป็นตัวอะไรนะทุกคน ตอนนี้เราก็เอ้ยเกิดใกล้เครื่องพอดีเลย ก็จะอุ้ยปั่นไฟ อุ้ย อุ้ยอุ้ยทุกคน ทุกคน อุ้ยอุ้ยพ่อด้วยอุ้ยพ่อโจสวัสดีค่ะ พ่อโจสวัสดีนะคะ ไม่ได้เจอกันตั้งนานแหม เปิดมาก็เจอเบย เอ้ยโอ้ยเปาโดนแต่แรกเลยหาไม้ก่อนทุกคน โอเคทุกคนเรารอดแล้วเราไปหาเพื่อนกันก่อนนะ ปั่นเครื่องตรงนี้แล้วกันนะฮะ เอ้ยเอ้ยเราเจอเพื่อนแล้วทุกคน น้องเอ็มมาช่วยพี่หน่อยค่ะพี่น้องน้องช่วยหน่อยเอ้ยน้องน่ารักมาก เอ้ยคุณทนายด้วยเอ้ยเอ้ยมาหรือเปล่าเอ้ยเอ้ยแต่โอเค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  เอ้ยมาทางนี้ เออแต่คือโอ้ยพ่อเออทุกคนเห็นพ่อไหมทุกคน ตอนนี้เหลือสามเครื่องนะฮะ วันนี้เราดูกันว่าพ่อจะจับใครได้ไหม พ่อโจ ถ้าเดาน่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เหมือนกัน เฮ้ยคุณนักบินเราโดนแล้วทุกคนอุ้ย ได้กลิ่นเหมือนพ่อมาอุ้ย พ่อมาว้าแย่แล้วพ่อมา ถึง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 จุ๊บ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  ไปก่อนนะพ่อนะ แตะเครื่อง น่าจะรอดแล้วนะทุกคนอ่านั่นไงทนายรอดไปแล้วจริงด้วยนั้นเราจะปั่นเครื่องนี้เราไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า โอเค ตอนนี้โอ้ยทำไมเราโดนหมายหัว เหลืออีกสองเครื่องนะทุกคนเราไปเครื่องเดิมกันดีกว่า อุ้ย เห็นพ่อไหมพ่ออยู่ไกลๆทุกคน พ่อไม่เห็นหรอกพ่อไม่เห็นหรอกนะอุ้ยอือ
Wow.
อืออือโอ้ยติดกล้องอือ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 เอ้ยเกือบโดนทุกคนอืออืออืออู้เล่นไม้เล่นไม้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  อุ้ยโดนด้วยทุกคน วาร์ปต่อ โดนกล้องไม่นะทุกคน เออเปาโดนแน่ ดิ้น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 พ่อไม่เอา ทุกคนจะมาช่วยเปาไหม อุ้ยคุณทนายเฮ้ยคุณทนายมา คุณทนายไม่อย่านะ โอ้ยโอ้ยเปาเอ๋อจริงด้วยเฮ้ยขอโทษ ให้เพื่อนไปก่อนเลย เออเปาเอ๋อได้นั่งบนบั้งไฟเดือนหกซะแล้วอุ้ยยัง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  คุณทนายคุณทนาย วับเปิดวับฟืบ เปาต้องหาเครื่องกับเพื่อนก่อน อันนี้เราจะพังไว้นะทุกคน ไว้เล่นได้ เฮ้ย พ่อมา พ่อ daddy มาฮะ ไม่ sugar daddy มาอุ้ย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 ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ไม่ sugar daddy หัวใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรักจริงไม่ได้หลอก อยากจะขอให้พ่อช่วยฝันหน่อยอุ้ยอุ้ยมาจริง มาจริงอันนี้ไม่ได้มาเล่นๆมาจริง เขามาจริง โอ้ยโอ้ยพ่อ พ่อดาบยาวอ่ะอืออือ นะคะไว้ sugar daddy เลยนะ เออดิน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 
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่
ดิน
ไอ้หวังไอ้หวังตายแน่ตายแน่เฮ้อไอ้หวัง
นั่งบนบังไฟฮะ เฮ้ยแต่เพื่อนเรารอดนะ แล้วไปสู่เกมต่อไป